เพียงพอ
สวัสดีค่ะมาดูข่าวนี่หน่อยเข้าของคุณนายอะไรนี่
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำหมายสารบุกรวบตัวรัฐมนตรีมานพกับนายมาโนชลูกชาย รวมถึงที่ปรึกษาคนสนิทไว้ได้เรียบร้อยแล้ว โดยทางเจ้าหน้าที่จะเปิดเผยหลักฐานที่แสดงการคอร์รัปชันของรัฐมนตรีมานพเย็นนี้
สุดท้ายคนชั่วก็ต้องได้รับกรรม
ดอกไม้สำหรับสุดสวยครับผม
จ้างมาเนี่ยให้มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ไม่ทำงานเลยเหรอคะ มานั่งแจกขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะเหรอคะ
ฝากบอกคุณหนูองค์อินด้วยนะ ว่า ฉัน ขอโทษแล้วก็ขอบคุณคุณหนูมากๆเลยขนาดว่า ฉันน่ะแกล้งคุณหนูมาตลอดเลยนะ แต่คุณหนูก็ไม่เอาเรื่องฉันเลยอ่ะบอกคุณหนูด้วยนะว่า อรัญชลาอยากรับใช้คุณหนู
กลับตัวกลับใจดูน่ารักเลย
ว่า
ฉันไม่เปลี่ยนใจที่ให้เธอ พรุ่งนี้มันจะยากเย็นสักเท่าไร ทางจะไกลเท่าไร ฉันไม่กลัวไม่เกรงไม่หวั่นไหวใดๆเพราะฉันมีเธออยู่ข้างกายคอยเป็นกำลัง
หายไปไหนกันหมดเนี่ย ใจดำจังเลย
ให้ผมช่วยไหมครับ
บ้าน ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดชาครับ
กราบแบบ
ทางเพียง
ไอคนที่ทำให้ชีวิตฉันต้องกลายเป็นโรคภูมิแพ้ปลาร้าอยู่ที่ไหนอ่ะ อาหารดีๆมีไม่ทำมาทำปลาร้า เจอหน้านะ พอจะบีบคอจะเอาแอลกอฮอล์ล้างสมองเลย
อยู่อเมริกามีแฟนทำไมไม่บอกพี่สักคำเคยสอนเวลาไม่ใช่เหรอว่าผู้ชายเอาไว้ใจไม่ได้จะไม่ได้เหรอ
แซ่บหลายแซ่บหลายพอกินปลาร้าแล้วเธอก็บอกว่าแซ่บหลายมักหลายมักหลาย แซ่บหลายแซ่บหลายพอกินปลาร้าแล้วเธอก็บอกว่าแซ่บหลาย
กลับมาเถิดวันวาน
พี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมายพ่อตาไม่ยังดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
You are my love for you for me. Never find a love like me แล้วนะไม่อยากเป็นดอกไม้ให้ตายเลยนะ รีบกลับมาหาฉันที
โอ้โอ้ละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตาที่จะกลับมาหาอีกสามปี
อ้อมแทน
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับห้าท่านเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการวันวานยังหวานอยู่นี่แขกรับเชิญของเรานี่ของต้องขอต้อนรับคุณสเตฟานนะฮะคุณแพนเค้ก
ค่ะ น้องแพนเค้ก
นะครับ คุณรถเมย์นะครับ
คุณอ้วน
มีวิญญาณวิญญาณวิญญาณ
ละครกำลังสนุกสนานนะน่ารักถูกใจเป็นแฟนเลยสำหรับละครอภิมือมามหาเศรษฐี
ใช่แล้วค่ะ
นะนำบรรยากาศกลิ่นโคลนสาบควายมาคลุกเคล้ากับชาวไฮโซ
ชาวไฮโซ
กลมกล่อมเลย
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะคุณใหญ่นะคะ
นี่นะฮะ
ซึ่งปกติชีวิตเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่แถวเซ็นเตอร์พอยต์
โอ้โห
เรื่องนี้ต้องไปอยู่ในทุ่งนาอยู่กับควาย เรารู้สึกยังไงบ้าง
อยู่ในทุ่งนาแล้วก็กับควายนี่ก็
คุกกี้อยู่แล้วคุกกี้อยู่แล้วบอกไปเลย
คลุกคลี
คุกคี
เอ้ยนี่ไข่อุ้ยโดน
โอ๊ยโอ๊ยไม่ตายละ
อะไรร่วงเหรอฮะลูกอมใช่ไหม
ร่วงหรือฟันปลอมร่วง
เต้นแล้วเหนื่อยเต้นแล้วเหนื่อย
เต้นแล้วเหนื่อย
อ้อมเราก็ไม่ได้ต่างกันเลยเนาะ
ไม่เล่นแล้ว
อ้อมมาเกิดหนึ่งอะไร
ผมมีอะไรด้วยเหรอ
ก็อายุเท่ากัน
เรา
อู้อ้อมรุ่นนี้อะจะเอ๋ยอะไรหนึ่งเก้า
ไปแล้ว
ท่านผู้ชมฮะมุกนี้นี่ผมอื้อหือทึ่งจริง
ขอใช้ร่างสรรค์ได้ไหม
เออ
อ่ะว่า
ถาม
ถามต่อไปทุ่งนงทุ่งนาคุณพูดไปเลยคุณใหญ่
ก็สนุกดีครับได้ได้ร่วมงานกับน้องๆ
สนุก
เพราะน้องเขาอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ทั้งนั้นเลย ของผมอะ
สิบเก้า
สิบเก้าของผมก็ ยี่สิบ
ปลาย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 สิ
ได้ไปไปไปเดียวกับพวกเราไงล่ะจ๊ะ
ปานรู้สึกไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ไปนา
ไม่ค่อยได้ไปทุ่งนานะ น้องแพนเค้กนะคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากนะ
รถเมย์
รถเมย์เป็นไงจ๊ะ
เกาะอยู่ตลอด
เกาะ
เกาะอะไรฮะ
เกาะอยู่
เกาะอยู่กับพี่ใหญ่ตลอดเลยอ่ะ ไม่มีซีนไหนที่ไม่ได้เข้ากับพี่ใหญ่ค่ะ
รู้สึกรู้สึก
ซีนไหนที่พี่ใหญ่ไม่มาก็ต้องยกไปเลย เพราะว่าต้องไปรอเข้าพร้อมกัน
ใช่เพราะ ต้องคู่กันเพราะว่ามัน insert แยกไม่ได้เพราะตัวจะติดกันเนี่ย
เออ
อย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างต้องเล่นอยู่กับพี่ใหญ่ตลอดเวลา
แรกๆเครียดเลยค่ะ ไม่เพราะพี่พี่ใหญ่ชอบปล่อยมุกสเปะสปะ
โอเคเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจปล่อยมุกสเปคครับ
เอามาคุณอ้วนคุณอ้วน
คุณอ้วน
ครับก็ดีครับได้ร่วมงานกับรุ่นรุ่นเดียวกันครับ ก็ จะได้ทำให้มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ
เห็นบอกว่าทุกๆคนเนี่ยสนุกสนานมากๆเลย โดยเฉพาะน้องแพนเค้กนะคะ บอกไว้ว่าไม่อยากให้ปิดกล้องเลย
ขนาดนั้นเลยน้องแพนเค้ก
อืม
คือเอ่อเพิ่งเคยทำงานกับทีมนี้ค่ะกับพี่ปลาครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยกับการทำงานอันนี้มัน
ครับ
เจ็บมาก
มันโหดก็จริงแต่ว่าคือตรงนี้เราเราได้ได้เจอหลาย ๆ คนได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่สนุกแล้วก็มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับเห็นละครออกมาน่ารักสนุกสนานแบบนี้นะครับ แต่กว่าจะได้มาแต่ละฉากนี่ไม่ได้ง่าย ๆเลยนะฮะเข้าข่ายเรียกว่าโหดมันฮาเลยทีเดียวนะฮะคือมีทั้งมีความโหดมีความมันแล้วก็ความฮาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาย้อนวันๆยังหวานอยู่ของน้องๆกันนะครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ
เฮ้ย ท่อรั่ววะเนี่ย เออน้องอินอยากครับ น้องอินทำไร
ตรงนี้ใช่ไหมที่น้ำตกออกมาเมื่อกี้นี้
คุณลองมองตาเขาสิคิดดูดิว่าดิฉันจะทำใจเกลียดเขาได้ ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
พี่อ้อพี่อ้อ
นี่น้อง
ถ้าถ้าถ้ายิงตรงนั้นมันยากก็ยิงทางผมก็ได้นะครับ ผมเป็นห่วงครับ โอ้โห
จำเอาไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกัน วันวันยังหวาน
งามยามดีมางานเทศกาล ไอ ที Big Thanks สองพันเจ็ด ที่ ไอ ที City ทุกสาขา ฮักกี้ Pull Up Pants ไซส์ M พัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริก by วินดี้ผู้นำแห่งเทคโนโลยีพัดลม
กับพระเอกนางเอกสองคนนี้นี่ทำให้ป๋าอินในบรรยากาศกลิ่นคนสาบควายนะครับต้องนั่งคุยสบายๆแบบนี้
ค่ะ ป๋าคะ
จัดบรรยากาศให้เป็นแบบนี้อ่ะพูดถึงควายแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าได้เล่นละครกับควายเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
โชว์ปกดีครับ
สกปรกดี
ทำไม
สนุกดีสกปรกดี
คือคือชื่อเหมือนแบบว่าอภิมหึมาดูแบบว่าดูเหมือนรวยอยู่ในบ้านตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเราลงทุ่งนากันตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็ได้ลงไปอยู่ใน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 นาจริง
เขาเรียกว่าหลงกลิ่นโคลนฉี่ควายนะ
กลิ่นคนฉี่ควายเขามีแต่สับกลิ่นคนสับควาย
ไม่อันนี้หลง
ๆมีจริงๆมี
เป็นไงคะ
ก็ผมจะต้องลงไปเรื่องอะไรนะ
ไป
เอาโคลนทาควายอ่ะ
เอาเอา
เอาโคลนทาควายอ๋อให้มันเย็นให้มันเย็นอ๋อจ้ะ
แล้วพอผมกำลังจะลงปั๊บควายก็ปัสสาวะออกมา
สักพัก
ฉี่ที่ฉี่ออกมาเลย
ฉี่มาก่อน
ฉี่มาก่อน
ฉี่เยอะด้วยนะมาก่อนแล้วเปียกตรงที่ที่ผมต้องลงพอดี
เริ่มหน้าเสียแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพาต้องลงไปด้วยค่ะ ก็แบบว่าเอาไงดีเนี่ยพี่ฟานพี่ฟานรับหน้าไปก่อนละกัน สักพัก ของหนักตามลงมาค่ะ
โอ้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เชื่อเรามีภาพให้ดูด้วยนะฮะ
โอเคค่ะ
นี่นึกว่าก๊อกน้ำนะเนี่ย
เยอะมาก
เฮ้ย ท่อรั่ววะเนี่ย
ฉี่เยอะมากนะเนี่ยนะ
เยอะมากนานมาก
เก็บมา
เปลี่ยนที่ได้ป่ะพี่ป้า
กินน้ำเข้าไปเยอะเลยขนาด
แฟนเดินหนีไปแล้ว
เราไม่เอา
ตัดเดินตัดเข้ามาเลยเช็ค